สายบ่อันนั้นพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกันเด้อ ไปหาไอ้ขาตั้งก่อน สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยจ้ะ ผู้ใดมากะ มายามมาเยี่ยมสาวพิจิตรเด้อ หาขาตั้งก่อนพี่น้องเอ้ย ไอ้บ่แม่นหยังดอกไอ้นั่น สวัสดีจ้า ทุกผู้ทุกคนค่ะ ไม่ใช่ไม่พร้อมนะคะ ดาราไม่ใช่ไม่พร้อม แต่ว่าไอ้บังเอิญสายไอ้นั่นมันไอ้ เปิดปุ๊บ ไอ้นั่นก็ โอ้ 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 อิหยังเนาะ ไอ้ แทนที่จะพร้อมก่อนนะ ทุกคนค่ะ แทนที่จะพร้อมก่อนก็ไม่พร้อม สาวพิจิตรก็ได้ หนีไปละ หนีไปละ ทุกคนค่ะ มา มาคุยกับสาวพิจิตรนี่มา สวัสดีจ้า มา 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 ผู้ใดมากะมากินไอ้กาแฟนำกันจ้ะ ขาตั้งบ่อันนั้น ขาตั้งมันเสียพี่น้องเอ้ย แล้วก็แบตไอ้สายชาร์จพอดี ไอ้นั่นมันหมด เขาเอิ้นอีหยังนะ ไอ้ที่ต้องชาร์จแบตเตอรี่มันหมดพอดี ก็เลยต้องไปหาขาตั้ง มันก็เลยยังไม่พร้อม ทุกคนค่ะ เล่นอีหยังนะ เล่นมาตั้งเกือบเป็นกี่ 2 ปีแล้ว อีหยังก็ยังบ่พร้อมอยู่พี่น้องเอ้ย จั่งแม่นคัก บ่มีไผคักพอแล้ว ไม่พร้อม ไม่พร้อมนะคะ จะเป็นครีเอเตอร์นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่พร้อมสักอย่าง เดี๋ยวหาสายอันนั้นก่อน ไม่พร้อมสักอย่างทุกคนค่ะ อ๋อ มันติดอันนี้พี่ทุกคน มันติดไอ้มือตั๊กแตน มันก็เลยไม่ออก ติดมือตั๊กแตนนะคะ ขอสมาขออภัยนะจ๊ะ พี่น้องป้องปายจ้ะ เดี๋ยวก่อนใส่ไอ้นี่ก่อนนะ ใส่สายชาร์จไอ้แบตก่อน มาแล้ว 9 ล้านดวงใจ <laughs> สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้สาวพิจิตรจะมาเว้ามาเม้ามาม้อยเด้อจ้ะ เห็นสาวพิจิตรบ่ทุกคนค่ะ โอ้ เห็นบ่ ว่าอากาศยังหนาวอยู่เลยนะคะ อากาศยังหนาวอยู่เลย นี่โต๊ะทำงานยังกับเป็นแบบ ยังกับผู้จัดการใหญ่เลย แต่บ่ใหญ่ดอกค่ะ ลูกค้ามื้อนี้กะ วันนี้มาแต่เช้าก็เลยมาคุยกับพี่กับน้องเด้อจ้ะ ก็สวัสดีทุกกำลังใจเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็สาวพิจิตรก็ say hello hello เดี๋ยวสาวพิจิตรเปิดไฟจักหน่อยก็ได้ บ่พร้อมคือเก่า นี่แจ่มขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ 9 ล้านดวงใจนะคะ มาเด้อค่ะ มากินกาแฟนำกัน สาวพิจิตร ผู้ใดมาใหม่กะ ถ้าเป็นบ่แม่นหมู่พวกกะ มาใหม่กะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel สาวพิจิตร Channel นะคะ นี่กะ วันนี้วันพฤหัสเมิดมื้อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิเป็นวันศุกร์เมิดมื้อ วันนี้วันพฤหัสเมิดมื้อ <laughs> 13 ล้านดวง สาวพิจิตรจิ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มดีแล้ว ประเทศเดนมาร์กนะคะ อยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ พิกัดเดนมาร์ก อากาศก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะแล้ว อยู่ที่ 13 องศาเนี่ยแล้วนะคะ 13 องศา มาเด้อ มากินกาแฟนำกัน ก็จะเม้าท์มามอย มาเม้าท์มอยเรื่องไอ้ พอเฮามาอยู่ประเทศเดนมาร์กโดนๆ พี่น้องเอ้ย พอเฮามาอยู่ 20-30 ปีขึ้นไปเนาะ มาตั้งแต่ยังสาวจนอายุจะมากมายแล้ว ก็เมื่อก่อนมาก็สนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ เพราะอายุเฮามันหลายขึ้น เพื่อนฝูงก็จากกันไปทีละคนสองคนเนาะ เพราะว่ากาลเวลาพี่ทุกคนค่ะ ตั้งแต่หลายคนก็มาต่อสู้เพื่อสร้างชีวิต แต่พอจะสบายพี่น้องเอ้ย พอจิได้ไอ้ pensjonist เขาเอิ้นอิหยังเนาะ เงินเกษียณ เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวสาวพิจิตรมา ไปเบิ่งกล้วยต้มคราวหนึ่ง ไอ้ต้มกล้วยไว้ค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ไปซื้อกล้วยไอ้มาจากแอฟริกา บ่ต้องไปซื้อกล้วยน้ำว้า มันแพง หมู่พวกกะจากกันไปเนาะพี่น้องเนาะ จากกันไป คราวนี้จากไม่ใช่จากเพราะว่า ก็สูญหาย ล้มหายตุ๋ยจากกันไปเนาะ มาอยู่กันโดนๆ เป็นโรคที่ไม่มีใครแบบว่าต้องแบบอะไร เขาเรียกโรคร้ายแรงนะคะพี่น้องคะ มะเร็งก็เสียกันไปจากหนึ่งเป็นสอง จากสองก็เป็นสาม ตอนนี้ที่มาอยู่กันก็มีแต่แค่ว่า จากกันไปแบบนั้นล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ พอเสียชีวิตมากะ พอตุ๋ยมากะพู้น บ่ได้ไปโบสถ์ไปหยังคือเขาดอก เขาก็ส่งไปวัด มีวัดก็ส่งไปสวดมื้อหนึ่ง แล้วก็ส่งไปพู้น แล้วก็พากันกลับบ้านเท่านั้นล่ะค่ะทุกคน กะจิเว้าให้ฟัง กะจิต่อสู้กันทุกคนค่ะ ต่อสู้กันจนพออายุ 60 50 60 เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปสุขสบายตอนอายุเยอะๆ มาอยู่กันนานๆ ก็ไม่ยอมกลับบ้าน พอจิกลับมันก็กลับบ่ได้เด้ เฮาย่างมาจนไกลขนาดนี้พี่น้องจ๋า ลางคนก็มีลูกมีหลานเต็มไป อยู่ต่างประเทศก็แตกหน่อแตกหลาน จากลูกก็กลายเป็นหลาน จากหลานก็กลายเป็นเหลน พอเฮาอายุหลายๆ ขึ้น ก็แตกหน่อแตกกอกันไป เต็มบ้านเต็มเมืองเขาคือกันค่ะ แล้วคราวนี้พออยู่กันไปขนาดนั้น จิกลับบ้านก็กลับบ่ได้เด้อพี่น้องจ๋า เพราะอีหยังฮู้บ่ หนึ่ง บ้านเฮามันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ บ้านเรามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ พอเรามาอยู่นานๆ อากาศแล้วก็การใช้ชีวิตมันก็ต่างกัน ต่างกันเด้อค่ะพี่น้องคะ กว่าจะไปปรับตัวอีกก็นานเหมือนกันนะคะ ถ้าใครย้ายกลับไปก็ไปปรับตัวก็นานเหมือนกัน สาวพิจิตรก็เคยไปลองแล้วเด้อจ้ะพี่น้องคะ สาวพิจิตรเคยไปลอง 4 เดือน 4 เดือนก็เตรียมตัวหลังโควิด สาวพิจิตรไปลองอยากกลับอยู่บ้าน 20 ปี ความฝันตลอดว่าวันหนึ่งฉันจะกลับบ้าน วันหนึ่งฉันจะกลับบ้าน พอได้สัก 18 ปี สาวพิจิตรมาอยู่ 18 ปี สาวพิจิตรลองกลับไปอยู่นะคะ กลับไปเทส ไปเทสตัวเองก่อนนะคะ กลับไปเทสตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราจะหอบกระเป๋าหรือ move on นะคะ ก็เพียงแค่ว่าลองไปเทส ก็คือพร้อมทุกอย่างที่นี่ ทุกนี่ก็เตรียมพร้อมไว้หมด ก็คืออพาร์ตเมนต์ก็ยังมี แล้วก็เซฟไอ้โอโคโนมิไว้บ้าง เพื่อที่จะถ้ากลับมาเราก็ยังมี ถ้าจะกลับมา เราก็ยังมีเงิน แล้วก็มีที่อยู่ หรือว่าถ้าเราจะกลับไปเมืองไทยเลย เราก็มา move on ทุกอย่างมันก็ง่าย แต่ก็ไปลองค่ะทุกคน มันบ่คือ มันไม่เหมือนเมื่อที่เรามาใหม่ๆ การกลับไปอยู่เมืองไทยเด้อค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนโตไผส่วนโตมันเด้อค่ะ สำหรับสาวพิจิตร สมัยก่อนที่เฮาอยู่เมืองไทยก็เดือนละ 3,000 ก็พออยู่ พอมาเมืองนอกแล้วกลับไปอยู่เมืองไทย ใช้เงินเยอะมากเลยทุกคนค่ะ จากเดือนละ 3,000 เอ๊ะ ทำไมอยู่บ้านนอกทำไมต้องใช้เงิน อาจจะเฮาไปอยู่ใหม่ๆ ก็ได้ เพราะว่ามันยังบ่ลงโตเนาะ ก็เป็นหมื่น ใช้เงินเยอะค่ะ เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ สร้างนู่นสร้างนี่ ใช้เงินเยอะมาก อันนี้อีกอันนึง อีกหนึ่งปัญหานะคะ สอง อีกหนึ่งประเด็น บ่แม่นปัญหา อีกหนึ่งประเด็น แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนแรงมากก็คือสำหรับสาวพิจิตรนะคะ ร้อน บ้านเราร้อนเหมือนเราไปออกกำลังกายที่ ต่างประเทศ เหมือนเราไปออกกำลังกาย 24 hour เลยนะคะ บ้านเราอากาศร้อนขนาดนั้นเลย แล้วก็ คนก็เปลี่ยนนะคะ คนก็เปลี่ยน คนเปลี่ยนไปเยอะ คนเปลี่ยนไปเยอะ เมืองนอกเขายังมีการช่วยเหลือ แต่ไม่รู้นะว่าครอบครัวไหนอาจจะมีไม่เหมือนกับครอบครัวสาวพิจิตรก็ได้ ครอบครัวสาวพิจิตรนี่ ใครจะมาช่วยอะไรก็ช่างค่ะ ไม่มีใครมาช่วยอะไรแบบฟรีๆ ไม่มีใครบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ช่วย โนค่ะ โน เขาคิดว่าเรามีตังค์ ทุกอย่างจ้างหมดนะจ๊ะ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมด มายกไม้ก็เป็นเงิน มายกหินก็เป็นเงิน มายกอีหยังน้อยหนึ่งก็เงินทั้งนั้นค่ะพี่น้องค่ะ บ่เคยมีน้ำใจ บ่เป็นหยังดอกมาซอย ฝรั่งเขายังมีเด้อพี่น้องเอ้ย ฝรั่งมีเด้อค่ะ ฝรั่งเขา เวลาเฮาบ่อยู่ เฮามีบ้าน ไอ้บ้านพักตากอากาศเนี่ย เฮาก็เบิ่ง แบ่งกันเบิ่ง ซอยกันเบิ่ง แต่เมืองไทยสำหรับครอบครัวสาวพิจิตรน้อยมากนะคะ ที่เขาจะบ่เอาเงิน น้อยมากที่เขาบอกว่าบ่เป็นหยังดอก ซอย บ่มีเลยจ้ะ สาวพิจิตรตั้งแต่ไปสัมผัส ตั้งแต่มาเป็นเมียฝรั่งนี่ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีให้ได้ยินเลยว่าไม่เป็นไรหรอก มีแต่ว่าบ่มีเงินก็บ่เฮ็ดให้ดอก เด้อจ้ะ หลายๆ คนที่ว่าฟังเมียฝรั่งมาเด้อพี่น้องจ๋า มาฟังเมียฝรั่งนะคะ บอกว่า ที่ว่าแม่ยกที่ให้น้อง น้องยกที่ให้อีหยังก็ว่ากันไป แล้วก็เฮ็ดงาน อันนั้นก็แก้ปัญหา คนเฮาถ้าแก้ปัญหา เอ๊ะ ทำไมมันมืด ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมโทรศัพท์สาวพิจิตรมันมืดเหมือนกับอยู่ในไอ้วังเวงเลย อยู่ในวังเวง เวงวังเลย เออ จริงๆ นะเนี่ยมันมืดตึ๊ดตื๋อเลยพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ มันก็บ่คือบ่แจ้งบ่แจ้งบุเนี่ย สมา เสสาสมาเด้อพี่น้องเอ้ย แจ้งบ่ เห็นบ่ แจ้งแน่บ่ หรือว่าสาวพิจิตรเป็นตาเป็นจั่งซี้เอง มาส่งงานกับพี่น้องค่ะ มากินกาแฟมาคุยกัน นี่แหละชีวิต ชีวิตเมืองนอกนะคะ ชีวิตเพื่อนสาวมาดาม แต่สาวพิจิตรบ่เคยคิดว่าตัวเองเป็นมาดาม <laughs> คิดแต่ว่าจะไอ้ครอบครัวแล้วก็มาอยู่จีบสามีฝรั่ง หรือจะเป็นสามีไทย หรือจะเป็นสามีอะไรก็ช่างนะคะ ก็คือกันหมดพี่น้องเอ้ย คือกันหมด คนที่เขารวยเขาก็รวยแท้ๆ ล่ะ แต่ว่า อยู่แบบธรรมดาค่ะ อยู่แบบธรรมดา ชีวิตง่ายๆ จักมีบ่มีก็บ่อดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าชีวิตง่ายๆ อยู่ แต่ก็ชีวิตแบบสาวพิจิตรนี่เยอะนะคะ ก็คืออยู่ระดับปานกลาง ไม่ถึงกับ แต่พวกเราต้องทำงานนะคะ กินนั่งเฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆ พี่น้องป้องปายจ๋า มาอยู่เมืองนอก ผู้ใดที่ว่าผัวเลี้ยงน่ะ เขาตั๋วพวกเจ้า น้อยนักเด้อจ้ะ ที่ว่ามาได้ผัวฝรั่งนี่บ่ได้เฮ็ดงานดอก เบ้ย พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ผู้ใดลางคนนี่ออกตั้งแต่ตี 4 ตี 5 พู้นเด้อ ไปเฮ็ดงานความสะอาดอะ บางคนนี่ออกตั้งแต่ตี 4 ตี 5 พี่น้อง ไปเฮ็ดงานความสะอาดอยู่เมืองนอก กลับก็บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วก็เมื่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย เมื่อย ถ้าเฮ็ดงานโรงงานเด้อพี่น้องจ๋า สาวพิจิตรเคยเฮ็ดงานโรงงาน สามชีวิตกะจิเว้าให้ฟัง ผู้ใดเคยเฮ็ดงานโรงงานเมืองนอกนี่ สาวพิจิตรมาใหม่ๆ ว้าย พี่น้องเอ้ย เขาเฮ็ดงานกัน เขาเฮ็ดงานเป็นชั่วโมงแล้วเขาบ่หยุดเลย เขาจะมีชั่วโมงหนึ่งหยุด 3 ชั่วโมงหยุด 15 นาทีจ้ะ พัก 15 นาที แล้วก็พักกลางเว็นนี่อีก 20 นาที อีกครึ่งชั่วโมงอย่างหลาย บ่ฮอดดอก 20 นาที แล้วก็พักช่วงเบรกนี่อีกช่วงละ 10 นาที แล้วอีที่พักในชั่วโมงหนึ่งน่ะ หรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ย บ่ได้เงินเขาเด้ สมัยก่อนเด้อจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่ากฎหมายเขาเป็นแบบใดแล้ว เขาเปลี่ยนยังบุ การพักสิได้เงินบ่บุค่ะ เขาบอกว่าเฮ็ดงานเป็นชั่วโมง แต่ว่าเขาก็มีจ้าง 37 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะจ๊ะ ก็หลักเกณฑ์ของเขาก็เป็นแบบนั้น แต่ว่าทำงานโรงงานนี่เหนื่อยมากเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดเฮ็ดงานกับไอ้เครื่องจักร คนหนึ่งจะคุมประมาณห้าเครื่อง ถ้าเฮ็ดว่าเครื่องจักรแล้วจะคุมประมาณห้าเครื่อง แล้วเขาบ่ได้เฮ็ดคือจั่งสโลว์โมชั่นบ้านเฮาเด้พี่น้องจ๋า เขาไม่ได้ทำแบบเดินแบบนางแบบนะคะ วิ่งจากเครื่องนู้นไปเครื่องนี้ วิ่งจากเครื่องนี้ไปเครื่องนู้นนะคะพี่น้อง ไอ้เฮ็ดงานอีหลี เฮ็ดงานปานพู้นแหล้ว ปานไอ้ม้าพู้นแหล้วพี่น้อง เฮ็ดคักเฮ็ดแน่อยู่เมืองนอก สาวพิจิตรพ้อละ 3 ปีแรก เอ้า เน็ตหายอีกแล้ว โอ้ เห็นบ่ เน็ตเหวี่ยงอีกแล้ว เน็ตไปอีกแล้ว มันเป็นหยังเป็นแต่พอดีขึ้น ขึ้น ขึ้น เน็ตเหวี่ยง พี่น้องจ๋า เห็นได้บ่ ได้ยินบ่ ไอ้เน็ตค้าง <laughs> เน็ตค้างค่ะทุกคน เน็ตค้าง เน็ตค้าง มาแล้ว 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 เน็ตดีแล้วพี่น้องจ๋า บางนึงนี่เน็ตค้าง สาวพิจิตรกะจิม้อยจั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกล้วยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาคุยให้ต่อ มาคุยต่อ ไปดูกล้วยก่อนนะคะ ไม่ใช่กล้วยฝรั่งนะ กล้วยมาจากแอฟริกา ทุกคนคะ ใครเคยกินกล้วยมั่ง นี่ เฮาบ่ต้องไปซื้อเด้อกล้วย ไอ้กล้วยน้ำว้าแล้วจ้ะ ไปซื้อกล้วยที่ว่าร้านไทย ร้านเอเชียน่ะพี่น้องจ้ะ ผู้ใดอยู่นำสาวพิจิตรเนี่ย 1 ล้านดวงใจ นี่ค่ะ ผู้ใดน้อส่งไอ้เมสเสจหาสาวพิจิตรนี่ เบิ่งก่อนจักหน่อยก่อนเด้อ ถ้าเป็นลูกค้าพี่น้องเอ้ย คือมากล้าส่งทางไอเมสเสจ นันทนี แม่นหยังเนาะ โอเค มา มาพี่น้องจ๋า มากินกาแฟนำกัน สาวพิจิตรจะคุยจักพักนึงมื้อเนี่ย จักสิคุยหยังล่ะ เฮ็ดส่งงานเพิ่น บ่ได้ส่งมาโดนแล้ว มาเด้อ มากินไอ้กล้วยนำกัน เหลืองอร่ามเลยเห็นไหม น่ากินไหมคะ กินกล้วยโชว์พี่น้องจ๋า ต้องออกเสียงให้ถูก ก็ดูลูกค้านะคะว่า โอ้โห เน็ตบ่ดี เน็ตบ่ดี เครื่องนี่มันฮ้างแล้วพี่น้องจ๋า โทรศัพท์ เหลืองพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บอยู่ เห็นบ่ โอเคค่ะ เน็ตบ่ดี บ๊ายบายเด้อจ้า